องเขาบักกี้นะปบคนละทางคนละทีบแล้วคันก็เฮ็ดคันก็บ้าเถิดเฮ็ดจังหน่อยนี่นะ โก้ พัดสิว่าเนาะได้อีก
ฮะบ่ถ่าแล้วก็ตาปออดไปเลย
พัดคอยเมื่อเอาบัตรตำรวจอยู่เมืองส้นอยู่นะพัดว่าสิย่านนี่ใครแคนคอมาแต่พูดอีก เฮ้อ
ขอโทษ เอฟ ซี เด้อที่คอยเดือดนี่บ่แม่นว่าเรียกร้องความสนใจจังซั่นจังซี่ดอก
ใจเย็นๆ เจ้าน่ะใจเย็นทุกคนบ่ได้เคยทำร้ายเจ้าเด้
มันแบบว่าเหลือใจอีหลีพี่น้องเว้ย
เจ้าต้องใจเย็นๆ
ว่าวอะไรเบิ้งในแสงตะเวนนะมันตอบอยู่บ่ด้วยตาน่ะ
มันก็บ่เป็นแล้วเขามาช่วยเหลือแต่ละเทื่อผัดบ่เห็นความดีของกันเลย เว้าขออนุญาตนำข่อยซื้อข้าวให้ สัตว์มันยังฮู้ค่าของคน อันนี้ซื้อให้คนแท้ๆไปทุ่มด่าผู้ช่วยซ้ำเบิ่งในพอแพทย์แล้วน้ำตาออกแล้วได้หาเราน้อยใจนะ
สิได้ใจพี่ช่าง
อ้าว
คนเป็นแพทย์นั่นแหละเมื่อส่งมาหย่าคนน่ะรถไอเต็กระวังเมื่อส่งน่ะนางเถืองน่ะ
พ่อลูกแพทย์ พ่อลูกแพทย์นั่นนะ
เถืองน่ะ
เราเป็นคนที่
พอลูกแพทย์ลูกเปิดก็ยานะคนลูกเป็นมีลูกพระแฝดเห็นบ่อยู่บ้านดงพุน
ในมือนั้นนะ เห็น
ดงพุงนั่นก็ยังตายคือกันอย่าว่าหลาย
ใช้เจ้าถึกไล่ออกนะ เห็นแต่เจ้าไล่ออกพ่อลูกแพทย์จนให้น้ำความมีตนแล้วผันมาเฮ็ดกับพ่อลูกแพทย์จนพ่อลูกแพทย์ให้อีกล่ะ หนีไป
หนีไปว่างๆพี่น้องเอ้ย
ทั้งๆที่คอยเอาให้อยู่เป็นหยังคือบ่เว้าเขาก็เอาให้อยู่แต่เฮาบ่เอา เขาเว้าว่านั่นกว่าเว้าตามความเป็นจริงหั้นนะ
โดยโดย
คอยเอาเงินให้สิบพันว่านี่บ่เอาอยากได้ห้าสิบ
อยากได้หลาย
คอยเราบ่ให้บาทนี่
โดยโดย
ห้าสิบแนวใดมันกว่าราคาน้ำ
น้ำกระตุกสิบพัน
ห่าน
ตุกสิบพันก็ไปซื้อมาแล้วก็ตั้งเนี่ยแล้วก็กินเอาเพชรประแดกเป็นนัวก็มีแหละ
แล้วมาจากได้น้ำเบาคำไพ่อีกห้าสิบเป็นแสน
อ่าน แล้วเงินแสนหนึ่งก็ไปเอาไปยังความหมาย
แล้ว คันพอแค่นั้นใครอยู่บอกไปด่าทีมงานในคลิป
เจ้าพดา
แล้วพอว่าไปด่าพวกห้านั่นอย่างท่านอย่างชี้
อืม ก็
เขาเห็นแล้วเขาปฏิเสธความรู้สึกบาดเลย
ก็ธรรมดาเลยลูกเอ้ยก็อยากให้แหละก็คือป้าก็อยากให้คือกัน
ครับยังบ่ได้ถือซ้ำนั้นนะเมื่อวานนี้แล้วมานี้ ชื่องัวเข้าไปสิลาบหิวชิ้นงัวสิย่างเข้าไปละ ผมถามเมื่อใบกินบ่ชิ้นงัวนี่ชื่อมาสุลาบบ่ แล้วเพิ่นอาถามผัวเพิ่น
โดย
ผัวเพิ่นแล้วว่าบ่กินปิดประตูเฮ้ย
อืม
เมียละอัดประตูเติมแต่ก่อนละปบบาดนี่
โดย ก็เพิ่นเพิ่นบ่กินและซี้นเพิ่นมักกบมักปลา ให้เพิ่นกินกบกินกระปูหั้นแหล้วเพิ่นมักหั้นน่ะ
หันหนา
โดย
แล้วเจ้าว่าสิเฮ็ดแนวใดบาดนี่คันเป็นแบบน่ะพอลูกแพทย์ให้อีกแล้วได้ฮะ
บ่ให้ดอกข่อยก็ได้
มันเสียความรู้สึก
เสียความรู้สึก
ก็หยุด
หยุด
บ่ซื้อหยังให้เขา
ปล่อยเขาเนาะ
ปล่อย
บ้านเมืองเดือดร้อนแล้ว
ก็ชิแล้วแต่เขา
ชุดแล้วแต่เขา
พ่อน้องแพทย์นี่ยังสิเข้าไปใกล้อยู่บ่พ่อน้องแพทย์
อย่าถามว่านั่นนะตุน้ำกันก็ได้
ยานแบบเขา
บ่เข้าแล้วข่อยนะ
โอ้ขออนุญาตประคำมึงพี่แม่นสังก็เขาเฮยซีกรรมให้ยกโทษให้ผู้ขาเด้อวันนี้ผู้ขากับแม่นอยู่ดอกญาติลูกหลานเนาะ
เลย
วันนี้เราก็ปล่อยเขาอยู่ในนั้นเขาบ่มีกินแล้วเขาเช็ดได้ไรบ่มีข้าวมีน้ำเขาเช็ดได้
บัดนี้นะเฮาเห็นสาวใบแล้วเฮาก็สิช่วยตามเหตุตามปัจจัย
โดยโดย
บ่ได้ถิ่มได้ป้าแล้วใดเว้าย
โด เ
เว้าความซื่อรถเฮาเฮาฮู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนจังใดสาวใบแต่ว่าไอ้เทิดนี่เฮาก็ฮู้ว่าเราเคยมีประวัติเสพยามาก่อนแต่ว่าเฮาเราเฮาถามเราแล้วก่อนเราสิช่วยก็ว่าเราสิเลิกได้บ่สิเบิ่งยังนางใบบ่เรารับปาก
โดย
แต่แต่ว่าเรามาทำพฤติกรรมแบบนี้ใช่แต่เฮาเฮาก็บ่ฮู้แนวสิช่วย
ป้าก็บ่จักนี่สิว่า
ไปกินอิ่มกันกว่า
น้ำนี่นะเพิ่นเอาเงินให้ก็ยังบ่ไปซื้อเองนี่นะ
ป้าออนจะกินน้ำเย็นบัดนี้พี่น้อง
กินน้ำเย็นบ่
ทรงสิมีแห้งว่าซะแกแห้งมีแห้งแล้วกินน้ำเย็นเนาะ
ป้าไปทำ
ต้องพอสร้างแล้วว่าจะให้เจ้าไปซื้อสังสีมา
เช่าก็บุญแล้วบุญหลายแล้ว
สั่งเพิ่นนะเพิ่นส่งบ่
บ่มันมันน้อยเพิ่นบ่มาส่งได้น้อยเดียวหนึ่ง
ถามเพิ่นก่อนนะ
เออก็ต้องถามเพิ่นก็บ่มาส่งน้อยอีหลี
เออแม่นน้อยน้อย
มีแต่ว่าให้เพิ่นนะพาดให้บ่รถมาเขาว่าให้บ่รถก็ได้แต่ชั้นหนึ่งเม็ดปลายหนึ่ง
ถามแล้วก็สร้างเพิ่นอีกนะจะได้ซื้อมาทีเดียว
อย่าเราไป อาละวาดบ่นั้นบ่นี้
มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ถาม
แนวมันอยู่แล้ว
ต่อไปนี่บ่มีหยังกินไอ้เทิดก็สิตีนางใบอีกนี่
อาตีพี่โป้ยกันแล้ว
ให้ให้คือว่าบ่ถาม
เดี๋ยวว่าช่วยกันหาบ่แม่นบ่ซะบ่มีแนวกินบัดสิตีเมีย
เดี๋ยวมา
เอ้า
ซอยกันหาแล้วเขาก็อยู่แบบนั้นแล้วเขาก็หาอยู่ดอกหากระปูกระแปะนะ
ปล่อยไปตามประเพณี
ปล่อยไปนั่น
มันเกินแล้วเนาะ
เกินเนาะ
เกินเลเวลไหม
พูดได้มันเกินพูดได้
มันเกินบ่อนที่ว่าอันเอาเงินให้บ่เอาอยากได้หลายหั้นนะทั้งๆที่หมู่ช่อยเหลือหั้นนะให้จำได้ก็เอาแล้วว่าเงินหมู่ช่อย
อ้าวมันก็ธรรมดาแล้วเงินคนหายซื้อน้ำซื้อน้ำเจ้าอยากได้หลาย
เนาะ
โทรศัพท์น้อยเฮ็ด
มักเตปลาเด็กเป็นว่าเจ้าก็มีแล้วเขาน้ำสปาเจ้าก็มีเจ้าไปคิดไปจะไปซื้อหยังอีก
ใส่กันเอานะตามตัวน้อยเฮ็ดตัวใหญ่บ่ใส่กันนี่
อย่าเว้านะให้ป้าแต๋วเว้านะ
นอกประเด็นแล้วนี่
เว้าพื้นก็เว้าง่ายๆเนาะแจ้งป้าแต๋วว่าสำหรับไอ้เทิดเฮาอยากถอยก่อนแต่ไว้ใบน่ะเฮายังฮักยังแพงเราคือเก่าหั้นแหละ
ไอ้เทิดนี่
เฮาฮู้
ในข้อสงสัยข้อยนี่อาจสิไปยุ่งเกี่ยวกับแนวบ่ดีอยู่เบิ่งนี่
แม่น
ตามที่ข้อยสงสัยนะ
แม่น
แม่น
ย้าน
เราจังเป็นแบบนี้
โดยโดย
เนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องความจริงความในน่ะเราบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดแต่ว่าในการ
โดย
พี่น้อง
สงสัยเนาะพอลูกแพทย์
แม่น
เขาก็บ่ขึ้นมาผัวกับผัวมันน่ะบ่ขึ้นมาคันนั้นขึ้นมากับป้าก็สิเว้าอยู่ป้าก็สิบอกอยู่
ขึ้นแนวใดสาวใบมาเว้าคือนี่ว่าสิเมื่อหินน้ำอ้อยล่ะ
สิเมื่อแหละ
แล้วนี่ให้เรื่องเย็นก่อนนะเบิ่งนี่เนาะ
แม่น ลุกแล้วว่าซั้น เมื่อกี้เลานอนนะ คิดว่า
เอาไปกินน้ำอ้อยบ่อนบ่ก็ไป
บ่อนเลาเคยอยู่แหละคิดว่า
เออ
แม่น แล้วสบาย
บ่อนเลาเคยอยู่แต่กี้
สบายสิบ่ป่วงบ้ายบ่บาดนี้สมมุติไอ้เทิดบ่อยู่นำก็ได้
ห่วงอยู่แล้วเรื่องห่วง
แล้วก็
สบายก็ต้อง
ป่วง
พ่วงไปนำกันอีก
ไปบ่ใกล้เขาบ่ได้
เอ่อ ในเมื่อเป็นแนวนั้นนะเราก็บ่จักความว่าแหล้ว ก็คือเราก็ช่วยเต็มที่แหละทีมงานเราก็ได้
โดย
พยายามเต็มที่แหละ อยากให้ดีให้เซา มีบ่อนอยู่บ่อนพักแล้วก็ ถ้ายังไปอยู่แบบนั้นก็ เอ้า ขึ้นแต่กับเวรกับกรรมเนาะ
โดยโดย
ขึ้นแต่บุญวาสนาละบัดนี้
ย่านแต่เครื่องเฮือนนั่นแหละเสีย
โอ้
เป็นกระเพาะกระปุยเป็นนั่นเป็นนี่นะ
ย น้ำในบาดาลได้ดินได้เฮือนได้เนาะ
โดยโดยหากบ่ไปอยู่ดนดอกไปคำเขาก็มา
อืม
ไปคำเขาก็มาเขาบ่อยู่เขาบ่นอนพุ่นดอกกลางคืนเขาก็มาในถิ่นเขาเขาบ่ได้ย้านดอกลูกเอ้ยเขาบ่ย้านเขาเคยไปเขาเคยไปบ่อนเขาอยู่เขาเศร้ามันสะดวกสบายในทางด้านหัวใจถูกมือถูกตีนเขาบ่ว่าเขาสำบายหัวใจเขาเลยพอ
อื
คือกันกับกินข้าวนี่แหละเฮาไปแล้วเฮาได้กินอิ่มเนาะกินอิ่มแล้วอยู่หันอยู่ไสก็อยู่ได้เฮากินอิ่มเฮาก็ไปลิ้นกินอิ่มแล้วก็ไปหิวแล้วก็มาคือเก่า
ม
อืม
บ่อนเคยไปบ่อนเคยอยู่กินแล้วแล้วก็มามาเฮือนมาซานไปหิวแล้วก็ไปอีกกินอีกกินข้าวบ่เคยขี้ถี่
คือ ถือสาเอ้ยใบด่านะเฮาบ่ซอยแต่แรกดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าไอ้เทิดนี่แหล้วบ่เคยด่าใส่เฮา
โดย
ตอนเมียเราไปเราก็ยังทั้งไห้ทั้งหยังคิดฮอดเมียอยากให้เฮาไปตามหาเมียให้พอเฮาตามมาให้แล้วด่าซำเฮาซะบ้าสุดยอดอีหลีพี่น้อง
ปรับปากซิบบ่
แม่น
โอ้
แม่นอยู่ว่าถ้าเฮาเข้ามาในเข้ามานั่นก็ถ้าเฮา
เสียความรู้สึกหลายทางทีมงานก็ดีพี่น้องเอ้ยทุ่มเททุกอย่าง
ภารกิจเฮาแล้วพู้นแหล้วเฮาจั่งค่อยออกแต่ละเคสก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
ติดตามเนาะเพิ่นน่ะยังไงมาติดตาม
บ่มีไผดอกที่ช่วยเจ้าเบิดสี่ห้าปีนะเขาบ่ช่วยดอกบ่ต้องห่วง
โดย เห็นบ่คลิปน้องเพิ่นน่ะคลิปอีหยัง
คือน้องเบยบ่
บ่เบยบ่เบยบ่ซังก็ยังเถียงกันน่ะป้าเบิ่งค่ะเถียงฮอดฮอดเหมือน YouTube พู้นเอารถไถนาเขาซื้อให้เอาไปเฮ็ดปีนว่ะน้ำมันก็ออกหมดเถียงเขาอีกนะฮะ
โหดแฮงอีหลีเนาะ
โดยโดยเถียงเขาบ้าทั้งที่ว่าซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่นว่าอันป้าถ้าป้าพังอ่ะเพิ่นว่าให้ซอยให้อยู่เฮือนอยู่ซานแบบว่าให้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นธรรมดาเนาะเพิ่นก็พ่อเพิ่นดูก็ไปซองเสมอจังมาเถียงเขามันมันบ่มันก็เอื้อยน้องเขามันก็แนวนี้แนวนี้
คนหัวแข็งเนาะ
เว้าง่ายๆถูกบ่ยอมจนเว้าง่ายๆไปเอื้อยน้องเขาเป็นแบบนี้
บ่เป็นแล้วบัดนี้ป้า
โดยนางสบายนี่ก็บัดฮู้จักความฮู้จักความได้เว้าให้ถูกหมดได้มันสิบ่ถูกจักหมด
ฮู้ ฮู้จักเบิดเฮาว่า
ฮู้จักหมด
เราเว้าหยังนะ
ไปเว้าหยังมาฮู้จักหมด
จากเบิดนี่แหละ
แต่ว่าบ่ยอมเนาะ
โดยไปจะเฮ็ดอันคือแบบอันคนบ่เต็มก็เป็นนะ
เฮ็ดบ้าเฮ็ดบ่บ้าได้เบิด
โดยโดยเว้าใส่ลูกแม่นบ่เว้าเว้าใส่ลูกสลานี่แหละผู้เฮาเคยเบิ่งแยงเฮาอยากเว้าเนาะอยากเว้าผู้เฮาเคยเบิ่งแยงผู้เฮาเคยแบบว่าอีดูสงสารแล้วอยากเว้าคะแนนสิอำอยู่กันมันก็มันอำบ่ได้มันก็อยากเว้า
เอา คลิปไปแล้วแพทย์
เพราะว่าความลับมันบ่มีในโลกเนาะเจ้าสิปิดฮอดมื้อใด
เฮาอยากเฮาเคยเบิ่งเฮาเคยเบิ่งเคยแยงบ่แม่นว่าซอยเหลือว่าเงินคำนำนั่นความปากความเว้าเนาะ
แม่นคอยบอกคอยสอน
คอยบอกคอย
ตลอด
สอนข้าวน้ำสำปลามีก็สำสำเฮามีก็มีสำได้เฮาก็ให้กินนำแล้วมันอยากเว้ามันหล่นบาดหรือแหงคันแนมบ่เว้าจังดีมันก็มันหึน
มันก็ใจเนาะ
โดยโดยผิดแม่นไปสั่งก็ขออโหสิกรรมขอโทษขออภัย
โอ้ไม่รู้ว่าช่วยตามเหตุตามปัจจัยแล้วบัดนี้
โดยโดย
จะไม่ได้ปักหลักคือเก่าแต่ว่าเฮาก็
พอลูกแพทย์ก่อน
ตามเหตุตามปัจจัยเนาะบ่แม่นว่า
โอ้ยบ่เป็นหยังพอลูกแพทย์
แนวอื่นดอก
ความรู้สึก เจ้าต้องใจแข็ง
ว่าเป็นนั่นก็คือว่าเว้าจักความหมด
โดย
เฮาหวังดีอยู่แต่ว่าหมู่บ่เห็นความหวังดีของเฮา
ถูกแล้ว
มันก็แล้วไป
ซื้อชีนมาลาบสู่กินไปไว้
บ่ต้องกันเครียดกันหยังดอก
ปิดประตูใช่เนาะ
เฮา
โดย
แม่น
ต่างๆจริงๆเฮาผู้ใหญ่เฮาบ่แม่นเด็กน้อยเนาะเห็นแล้วมันเป็นอยู่ท้องยูทูบก็เฮาก็ใหญ่แล้วเฮาเฒ่าถึงการกว่าเขาอีก
บ่ฮู้กว่าเขาอยู่ดอกเฮาจะมาช่วยเขา
อ่าเฮาฮู้เท่าถึงการกว่าเขาอีกได้
กว่าแล้ว
เฮาจึงมาซอยเขาซอยเหลือคนยากจนคนทุกข์
ผู้เพิ่นช่อยแห้งเต็กแล้วผู้ใหญ่
อ้าว
ซอยนะไม่สูง
แม่นอยู่พุ่นกับเพิ่นก็บ่แม่นง่ายเพิ่นสิได้เงินมาซอยเจ้า
โอ้ย
บัดนี้ชุมเจ้าก็ขี่รถใหญ่ใครแน่ขี่รถจักรเนาะแต่เหนือสอดใต้แต่ใต้สอดเหนือ
ข่อยฮอดพลาน
เออ
พลาน
ผู้
ฝนตกฝนดินก็บ่ได้หยุด
อ้าวย้อนความยังย้อนความอีดูสงสารเนาะ
ขี้เกียจ
ก็ซอยมาแล้วเพิ่นว่าเป็นแนวนี้
ย้อนความสงสารแล้วแท้จริงคนทุกข์ยากนะมันหลายมีทั่วไป
พ่อแม่เจ้าผัดซอยเพียงแน่เอา
เอา
ป้าขอถามแหน่
นั่นแหละจังหวะนะ
มีบ่เขาเป็นกระสอบมาให้นางสบาย
เมื่อก็สิซื้อ
แล้วมันก็ดี
ยังบ่เห็นความดีเนาะ
โอ้ยบุญคุณสำแผ่นดินกับแผ่นผ้า
ได้บอนอยู่บอนเช้าให้อีก เบิ่งเจ้าจื้อว่าตอนตามหาไอ้เทิดอยากให้เพิ่นพบกันนะ
ป้าที่เขาสิบ่จือได้เนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเท่าใดมื้อเนาะ
ป้าก็เช่นว่าบ่ได้อยู่จนฮอดรถแคมขี่รถจักรก็บ่เป็นป้าก็โทรหาบ่นั่นยางไปถามเขาไปสืบไปท้าวยังได้ฮู้
หาเพิ่นนะ
โอ้ยโทรหาแล้วย่างไปถามเขาต้นปลายสาเหตุบักเถิดอยู่ไสแน่นนั่นแน่นี่เขาก็บอกบอกก็บ่กล้าไปเลยบัดนี้จังได้โทรหาจังได้มา มาก็บอกทางดีหมดก็ว่าทางผู้ใหญ่ใจ
ป่านนี้บ่มีความเสียใจ มีแต่ความดีใจสำหรับพวกเจ้า
ประกันตอนจัดการ
เป็นไง
ให้พ่อแพทย์จัดการ
โอ้โหเนาะ
เราบ่เป็นเนาะ
ชกมวย
ป้าออดเราก็หักแพงนั่นแหละ
แม่น
ถ้าจบลงไปนี่ก็พวกเจ้าไปก็ให้มาแหว่ลิ้นแหว่หัว
แม่นให้ฮักแพงกันได้ป้าเอ้ยแต่เฮาก็ได้มานี่ก็คือว่าเป็นลูกเป็นหลานได้เด้อเนาะ
แม่น
ฮักแพงกันป้าแต๋วคือกัน
โดยโดยป้า
ถึงสิบ่ได้มาเรื่อยกับปดพบปดพ่อกันในทางกับฮักแพงกันคือเก่าหั่นล่ะ
โดยคะแนนป้าบ่ได้ถามมาถือว่าป้าบ่จือป้าบ่จะเขียนหุ่งเด้อ
เด้อ
บ่แม่นว่าสิเว้าแต่ปากเด้
เขาไปเจอกันใส่หมวกกันน็อกแล้วมันก็จะ
บ่ป้าบ่อยากเห็นหุ่งเสือป้าก็บ่จือได้
แต่เมื่อเจ้าขี่รถไปเขาเจ้าบ่ถามเขายังบ่อยากเจอ เจ้าว่าป้าจะไปใส่ฮะ
นักไกลขนาดเป็นแบบนี้เนาะป้าแต๋ว
โดยโดย
มีแต่ว่าคันเขาแบบว่าอารมณ์ดีหรือมันหยังขึ้นป้าแต๋วก็คอยบอกเขานำ
โดยโดยโดยบอกแล้วทางบอก
มันเจริญบ่เนาะแบบนี้
ป้าเว้าบ่ปานใดดอก
อยู่ไปก็ให้เมียใช้เมียมาหาคอเข้า
เมื่อออกมาแล้วปฏิ
เว้าผิดกะอันไปโรงหมอทหารนี่ก็พวกลูกก็สิบ่ได้เสียเงินหลายแม่นอยู่เพิ่นจักซอยเฮาเนาะลางเทื่อมันก็สิผ่อนพะเบาลงหลังจากสองล้านมันก็สิลดเป็นล้านห้าหรือล้านสามไปในนั้นไปโรงหมอทหารนี่ก็ก็สิเสียบ่หลาย
อ๋อ
ช่วยสีกันกับโรงหมอใหญ่
โดยโดย
เพราะว่าโรงหมอทหารก็สะอาดพร้อมโรงหมอใหญ่ก็สะอาดแต่ว่าคนหลาย
เพราะว่าเคยไปอยู่เนาะ
เคยไป
อ่าไปตัวนี้แหละเพราะว่า
เพิ่นก็วางยาก็แข็งอยู่ได้โรงหมอทหารนี่
โดยมีแต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิโทรบอกอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ามีเบอร์แล้วหั่นน่ะ
โดยโดยโดย
เฮาออกมาแล้วก็สิโทรบอกเจ้าอีกเทื่อนึงแล้วก็พากันออกไป
ไปโรงหมอทหารนะก็
ถ้าว่ามื้อนี้มันบัดสวยแล้วมันอันนั้นมื้อนี้ไปบัดเพื่อรอคิวรอหยังบัดสิค่ำก่อนหั่นนะป้า
โดยมันก็คนบ่หลาย
แม่น
มันก็บ่ได้รอคิว
โดย
โรงหมอทหารมีแต่เพิ่นว่าเนี่ยได้เฮาก็แนวนั้นแล้วก็แนวเพิ่นว่าเออซักอึดซักยาใส่เลือดใส่ยางดำทงดำได้แล้วก็ใส่แล้วแล้วก็เฮาคอออกสำบาย
โอ้
แนวนั้น
โดยโดยโดย
เฮาใส่เลือดใส่ยางแล้วมาเฮาซักคือซักยาเล็กน้อยก็คอออกมานอนเฮือน
โอ้โดยโดยเอามีแต่ว่าแน่นๆละพี่น้องเอ้ยยืดยาวพอสมควรละคลิปนี้พอน้องแฝดก็สิจบก่อนคือแจ้งป้าแตวไว้หั่นละพี่น้องมื้ออื่นเนาะ
สาธุ
มื้ออื่นแม่นได้ออกแต่เช้าแม่นบ่พอแพทย์ นัดกันสิให้ไผออกก่อนนะ
มีแต่เฮาสิมา
แล้วก็ป้าแตวกับอันนั้นแล้วออกก่อนไปฮอด
ต้อง
แล้วก็
ต้องให้ให้เงินเราใส่น้ำมูกน้ำมันน้ำเด้คันว่านั่นน่ะให้เราไปก่อนนะ
ก็เอาให้ให้แล้ว
ว่าคันว่าสิไปลัดกันอยู่พุ่นบ่หรือว่าแนวใดก็ต้องเว้ากันรายละเอียดก่อนได้ตัวนี้นะ
ไปโรงหมอแล้วมันนี่ไปฮอดโรงหมอแล้วคือว่าไปฮอดใส่กยาป้าโทรหาพ่อน้องแพทย์
แม่นไปห้องหมอแล้วก็โทรหา
โดย
บางเทื่อ
แล้วเนาะ
พ่อน้องแพทย์เพิ่นลัดไปทางตรงพุ่นเลยนะ
โดยโดยโดยถือ
เดี๋ยวจึงเว้ากับพ่อแพทย์อีกเทื่อนึงเพราะว่าการเดินทางก็มีค่าใช้จ่ายหมูน้ำมัน
โดย
ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะปะ
โดยโดย
นั่นแหละพี่น้องเลยบัดนี้ก็
เจาะใหม่
ถัดมาทางบ้านป้าออดบัดนี้พี่น้องทางนี้กำลังขุ่นเขียวอยู่ ที่เหลือก็ยังแต่สังกะสีอะไรพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้พอเถื่อตอนนี้ก็
วิวบุขึ้นนั่นน่ะมีเพ
ฮ่าพี่น้องเอ้ยมาเห็นทางบ้านป้าออดก็สูงงามสมรูปห้างพี่น้อง
จะได้แล่นออกอัพคลิปก่อนแล้ว
กินเจ้าอัดแล้วบ่อัน
บ่
ปิดแล้วบ่ลืมไปอย่าว่านำไป
ปิดแล้วปิดแล้ว
อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ทางบ่าวคำไพกสิขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าบ่มีสัญญาณ อัปโหลดคลิปเนาะตอนนี้ก็ จังใดก็สิขอตัวออกไปหาลงคลิปสักก่อนพี่น้องเลยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนะ เอฟ ซี เบอร์สุขูสุขคนอะไรพี่น้องเลย ฝากกดแชร์กดไลค์คือเก่าคือเดิม สำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านอะไรที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปอยู่ตอนนี้ก็ขอจง อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินคำอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องเอ้ย